สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับ พระนะครับหลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดนะครับวัดช้างให้ ปีพ.ศ. 2541นะครับองค์นี้ก็จะเป็นองค์ใหม่ล่าสุดนะครับเพื่อนๆพี่ๆไม่ต้องงงนะครับ เพราะว่าผมลงไปหลายองค์นะครับคลิปเนี่ยพันฝาคลิปนะครับ ก็จะมีลงไปเรื่อยๆนะครับถ้าผมได้มานะครับสำหรับกากไม้ขีดเนี่ยส่วนมากนะครับในตอนนี้เนี่ยผมก็จะนำไปเลี่ยมมาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ได้กันเรียกว่าได้พร้อมใช้งานนะครับ นี่นะครับ เลี่ยมมาก็ 2,000 กว่าบาทนะครับเพราะว่าพระใหญ่นะครับผม ใหญ่เบิ้มเลยนะครับ เทียบกับเตารีดพิมพ์ A รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ ใหญ่นะครับ ช่วงนี้ทองก็แพงนะครับ ถ้าผมไปเอาองค์นี้ไปเลี่ยมเป็นเลี่ยมทองนี้ ตายแน่นะครับ ไปเลี่ยมเงินนี่ก็เป็นงานของช่างทองเลยนะครับ นี่นะครับงานแกะด้วยมือนะครับผม งานแกะด้วยมือ เลี่ยมกันน้ำนะครับลายข้างๆนี่ อย่างสวยนะครับ หนาๆเงินยกซุ้มนะครับหัวสิง ข้างนี่เป็นพญานาคนะครับ ประกบหลังอย่างดีนะครับกันน้ำตีปิดแบบเนียบๆนะครับ พิมพ์พระของรุ่นนี้นะครับพิมพ์พระของรุ่นนี้เนี่ยหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี41รุ่นสร้างบ้านให้พ่อรุ่นร.9ปากพนังนี่นะครับพิมพ์นี้ได้ทำการถอดพิมพ์จากหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นแรกปีพ.ศ. 2497นะครับนำมาสร้างเป็นพระพิมพ์นี้เนื้อหามวลสารนะครับก็ดีนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ เนื้อหามวลสารก็ดีนะครับแล้วก็พิธีเนี่ยใหญ่อลังการนะครับพิธีการปลุกเสกของพระรุ่นนี้เนี่ยปลุกเสกถึง2วาระนะครับวาระแรกนะครับปลุกเสกที่วัดช้างให้โดยมีท่านอาจารย์นองวัดไทรขาวเป็นเจ้าพิธีนะครับวาระที่2ปลุกเสกที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าวัดพระแก้วนะครับโดยมีสมเด็จเกี่ยววัดสะเกตเป็นประธานในพิธีนะครับผม ทั้งวัดพระแก้วและวัดช้างให้ก็พิธีใหญ่ ทั้งคู่นะครับรุ่นนี้นี่หายห่วงได้เลยนะครับ พิธีดีนะครับ พระเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่9นะครับพิมพ์พระนี่ลึกแล้วก็หนานะครับ นี่ดูนะครับหนานะครับผม ดูกันโดยรวมก่อนแล้วกันนะครับ จะเป็นแบบอยู่ในซุ้มนะครับในหลวงปู่ทวดเนี่ย พระจะอยู่ในซุ้มนะครับลึกนะครับกล่องไม้ขีดกักไม้ขีดนะครับคำว่ากักไม้ขีดเนี่ยก็ จากกล่องไม้ขีดเนี่ยแหละนะครับผม นี่นะครับ สวยเชียวนะครับองค์นี้ โค้ดด้านหลังนะครับโค้ดพระตำหนักแล้วก็มีเลข9ไทยนะครับ ดูจากข้างหลังก่อนแล้วกันนะครับลองไล่ดูจากข้างหลังบ้างนะครับ โค้ดนี่ก็จะเป็นโค้ดทองเหลืองนะครับผม เลข9ไทยพระตำหนัก ด้านหลังนี้ก็เป็นรูปสถูปหลวงปู่ทวดนะครับค่อนข้างสวยงามเลยนะครับองค์นี้สถูป เม็ดแร่ที่โรยเห็นไหมครับ เริ่มใช้กล้อง ได้ชำนาญขึ้นนะครับ คลิปแรกๆนี่ก็อาจจะไม่ได้ชัดขนาดนี้นะครับตอนนี้หยิบแล้วเหมือนรู้จังหวะพอสมควรนะครับ ดูเม็ดแร่นะครับ โค้ดเลข9สถูปหลวงปู่ทวดเนื้อ ดูเนื้อกันบ้างนะครับ เนื้อนี่ของพระรุ่นนี้นี่จะออกเป็นโซนน้ำตาลนะครับ ลึกเป็นมิตินะครับดู พระเขาลึกคมนะครับ ฐานบัวรุ่นนี้เขาจะทำเป็นแบบนี้นะครับ เนื้อแห้งกิ๊กเลยนะครับฐานบัว จมูกติดนะครับโด่งเลยนะครับ พิมพ์พระรุ่นนี้ก็จะมาได้สูงสุดประมาณนี้เท่านั้นนะครับผมเพราะว่า เป็นพิมพ์เดียวกับรุ่นแรกปี97เป็นพิมพ์โบราณนะครับ เขาจะไม่ได้คมชัด แบบรุ่นใหม่กิ๊กๆอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่แจ้งไปนะครับว่าเป็นพิมพ์เดียวกับปี97น่าจะโบราณโบราณนะครับหน้าแฝงนะครับเป็นพิมพ์กรรมการนะครับ กลักไม้ขีดนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์กรรมการของรุ่นนี้นะครับ มีหลายองค์นะครับ ที่ลงไปในช่องมีทั้งปิดไปแล้วมีทั้งอยู่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาสอบถามพูดคุยนะครับ หรือไลน์มานะครับ โทรนะครับ 098-8541366 เช่นนะครับ องค์นี้ผมเปิดราคานะครับ ไว้ที่ 9,500 บาทนะครับ นี่นะครับผม 9,500 บาท ประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับ พิมพ์กรรมการ ท่านใดชอบพระใหญ่ๆองค์เคืองๆนะครับ องค์นี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผม เมตตาติดชัดนะครับ แล้วก็ครับมีพระเครื่องในช่องนะครับ อีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆเนี่ยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับ จบลงนะครับ เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ